เฟิร์สนักบิดรูบิคระดับโลก ดูเวลานะครับดูเวลา ที่00วิ เอาพร้อมยัง พร้อมยัง
ครับ
เอา หนึ่งสอง สาม เวลาผ่านไป เริ่มไปเลยนะครับเวลาผ่านไป ดูเวลา ดูเวลาผ่านไปนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านอยู่ที่ 18 19 วินาทีนะครับ ดูนักปัด บิดรูบิค จะแก้สมการได้ไหมครับเกมนี้ เวลาอยู่ที่33วิ37วินะครับ46วินะครับ สมการของเขาใกล้จะเสร็จแล้วครับ53วิ
โอเค
โอเค อยู่ที่ เมื่อกี้ผมนับไม่ทันก็ประมาณสัก55วินะครับ โอ้โหเก่งมากเยี่ยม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 เด็กชายเฟิร์สโอเคเก่งมาก ดูสมการที่เขาแก้นะครับโอเค